ตอนนี้อยู่กับหลานๆครับ มาชมพระอาทิตย์กันตอนเช้า ดูบรรยากาศต่างจังหวัด อิจฉากันไหมครับ นี่เดือนเมษายนนะครับ หน้าร้อน แต่บรรยากาศที่นี่ เดี๋ยวดูรอบๆ ดูแสงพระอาทิตย์ แสงยามเช้า อากาศบริสุทธิ์ครับ อยู่กับหลานๆครับ วันนี้หลานๆพาทัวร์ ตืดอ่าบรรยากาศ ไอ้เบิ้มมันทำอะไรอ่ะ <laughs> เขาปั้นทักทายหน่อย
ฮัลโหล เริ่มมองวัว
ข้าวปั้นครับ นี่บรรยากาศตอนเช้า ตึ๊บ